ราเมงไหม ถ้าเราอยู่กันสอง
ราเมงไหม
ถ้าเราอยู่กันสองคนแบบนี้เราเราไม่รอดแน่นอนอ่ะ
เรียวแอสฟัก
ดูการกระทำมันแล้วแบบ
เฮ้ย
มันมันจะทำแบบ เรารอดไม่ได้อ่ะจังหวะเนี้ยเชี่ยมันอยู่
Switch on a fake nigga like a station.
Yeah, boy.
Sex with me.
จริง
อยู่นั่นเลย เมื่อกี้อ่ะมันเดินออกจากประตูห้องน้ำ แล้วเมื่อกี้อะเราเดินออกชะเง้อใช่ปะ เราคิดว่ามันคงแบบอยู่แค่ห้องโซนนู้นใช่ปะสรุป มันเข้ายันห้องน้ำเลยเมื่อกี้ เพิ่งเดินออกจากห้องน้ำแบบ
แล้วห้องนี้แล้วห้องนี้มันคือห้องแรกที่โดนมันโดนปล่อยไปด้วยนะเมื่อกี้
เนี่ย
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
พ่อตายพ่อมึงตายเหอะ
ถ้ามึงหรอยกูก็ไม่ถอยเหมือนกัน
จะเข้าไหมล่ะเข้าก็เข้ามา
ชวนใครก็ได้ เพราะนักเลงใต้ไม่ยอมคน
เราน่าจะต้องไปกันต่อแต่ห้องนี้มันล็อกอะ
ตอนนี้ เชี่ยอะไรวะ โอ้ แอบได้ไหม
คืออะไรอะ
หมูไง
มันจำเฉยๆหรือเปล่า
หมู
มันน่าช้ำเฉยๆมันน่าช้ำเฉยๆแต่แบบ แม่งตัวเฮียอะไรวะ
บนเตียงอยู่เลยอ่ะ ใช่เหรอ มันคือหมูไง น่าจะ
เฮ้ยดนตรีดนตรีดับไปแล้ว
แปลว่าเราแอบสำเร็จใช่ไหม
ใช่
เพื่อน
มันยังอยู่ <gasps> มันยังอยู่ My God มันจะไม่เดินมาแถวนี้ใช่ปะ แอบแอบดูแอบดู ไปยังอะ ไปแล้วยังอะ เชี่ยมันยังดังอยู่เลยโอ้ยคือกูวางแค่นกเองกูยังวางแค่นกเองมึงอะไรเนี่ย
อย่าบอกว่ามันจะตามทั้งเกมเลย
ไม่น่าหรอกมั้งไปแล้วเลยมั้ง
น่าจะตามทั้งเกมเราเดา
ว้ายว้าย
ใช่ไหม
มามา
มา
ตายซะเถอะกูไม่อยู่แล้วกูกูตายเหอะให้กูตายเหอะมันซ่อนตรงไหนได้ล่ะมัน เอ๊ะช่างมันก้มหน้าก้มหน้า
มันตามทั้งเกมจริง มันตามทั้งเกมจริง อาจจะ เอ้ย มาเร็ว
เลยเหรอ
I'm Peppa Pig.
ว้ายแรงมาก
อุ้ย
เรากำลังหมูตามหลังเราอยู่เรากำลังจู
ในตู้แอบได้ในตู้แอบได้
แป๊บนึงนะ
เรายืน
ว้ายแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตู้ไหนนะ ว้าย
เพราะกูมองมึงเป็นเพื่อน มึงคือเพื่อนกูเพื่อนมันก็ช่วยเพื่อนปะวะ มึงให้กูช่วยอะไรมึงกูก็ยินดีช่วยเว้ย
คือคือกูกูเห็นหน้ามึงกูรู้เว้ยว่ามึงชอบกูเว้ย ไอ้เหี้ยมึงจะบอกเพื่อนๆว่าไอ้สัตว์มันเจ็บ
ว้าย กูจุกกูจุกหมู
Hey, I can take a big bad bet that he thinking it's a game.
กูจุกหมู กูจุกหมู
เนี่ยมันมาที่แทน ประตู
ใครด่าก็ปล่อยแม่มันเถอะเวรกรรมก็มีจริงเวรกรรมก็บาปจริงแหละ ปล่อยมันผ่านไป ตอนนี้พี่อะเครียดมากพี่ก็ปวดหัว ไม่รู้จะ
เนี่ยมันตายเข้ามาแล้วพ่อตาย พ่อมึงตายที่
กูไปแล้ว มันพังตู้ โอ้โหกูหน้าแดงเลยไอหมูเหี้ย
มัน มาเร็วมาเร็วก่อนที่หมูจะลงมาตามพวกเรา
หมูแค่แหม่มคูเลยกู เบล fucking shit
โอ้ my god
เฮ้ อย่าร่อยมากกูกินไม่หมด
อะไร อย่าลอย
โอ้ยมันอีกินกูแล้วมันอีกินกูแล้วเมื่อกี้ วิได้อยู่ได้อยู่ วิหมูหมูจุกจุกห้องนี้แหละจุกห้องนี้แหละกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วมึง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 ไอ้ส้นตีนกูไปแล้ว
มาเร็วมาเร็ว ไอ้เหี้ย ลาก่อนจ้าไอ้เหี้ยสัตว์อยู่ไหนไอ้สัตว์ตายตายเฮ้ยสัตว์ ลาก่อน
ไอ้เหี้ยตายมึงตายตายไอ้เหี้ยมึง เอ้ยตายตาย
Is this random loser a match for old Baconator here?
ตายตาย
Or will victim to his wrath?
ตาย จุก จุกจุก
Strap in and let's find out!
ตายซะมึงตายซะมึงว้ายแรงมากตายซะมึงไอ้เหี้ยเอ้ยกูจุกไม่ได้อะ
พ่อเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนเลยอ่ะมึงไอ้เหี้ยกูจะช่วยเพื่อนกูยังไงไอ้สัส
Yeah, didn't think so.
ช่วยไงได้บ้างแป๊บนึงนะเอ้ยเอ้ยเฉือนมาเรื่อยๆเฉือนมาเรื่อยๆกูเฉือนกูเฉือนกูขึ้นกูขึ้นกูเฉือนเฉือน โอ๊ย
What the fuck?
รถมาจากไหนวะ